ช่วงนี้กระแสข่าวกำลังร้อนแรงมากๆนะครับทุกท่านสำหรับคดีน้องชมพู่คดีลุงพล นะครับหลังจากที่ทางพระแตนเองนะครับผมก็ได้มีการพูดในลักษณะแบบว่าต้องการเปลี่ยนทนายอะไรทำนองนี้แหละนะครับ ซึ่ง หลายช่องนะครับผมที่เป็นฝั่งของป้าแตนเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้มีการพูดกันแล้วก็มีการโพสต์ กันเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้ไปดูมาแล้ว หลายช่อง นะครับเอ่อ ผมฟังไลฟ์ป้าแตนไม่จบนะเมื่อคืนนี้นะผมฟังแต่ถึงแต่ช่วงว่าเออทนายเขาก็กลับกรุงเทพแล้วป้าคงต้องทำเองทุกอย่างใช่ไหมจำได้ไหมครับจำประโยคนี้ได้ไหมฮะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อหลายช่องก็ออกมาตีข่าวทีนี้ทนายรัชพลเองนะครับหลังจากที่เป็นกระแสนิดนึงนะครับว่า หลายคนก็โยงไปว่าเป็นทนายรัชพล บางคนก็บอกว่าอยากให้เป็นทนายรัชพล ที่ผมทำคลิปก่อนหน้าไปใช่ไหม ทีนี้ทนายรัชพลออกมายืนยันชัดเจน นะครับ ก่อนที่ไปฟังเสียงทนายรัชพลบอกงี้ครับว่า ไม่เห็นติดต่อมาไม่ได้โทรมามีเบอร์กันอยู่แล้ว นะครับซึ่งถ้าจะให้ทนายรัชพลติดต่อไปเนี่ย คง มันคงดูไม่เหมาะ นะครับเออและที่สำคัญทนายรัชพลเองบอกว่า เขาไม่ได้เดือดร้อน นะครับอ่าลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกไม่เกี่ยวกับทนายรัชพลอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นแล้วจะจ้างใครก็ได้หมด นะครับทนายรัชพลก็แนะนำให้ด้วยนะว่าให้ไปจ้างทนาย แบบไหนนะครับผมอ่าจบด็อกเตอร์ จบที่ต่างประเทศอะไรอ่ะนะผมก็จำรายละเอียดไม่ได้แต่รอไปฟังทนายรัชพลดู แล้วทุกท่านก็จะเข้าใจเอง แล้ว ก็จะเดากันไปอีกแหละครับว่าเป็นใครอีกล่ะทีเนี้ย เออ แต่ที่แน่ๆถ้าฟังมาแบบนี้น่าจะเปลี่ยน ทนายจริงๆนะครับอ่าแล้วก็แนะนำว่าทนายรัชพลบอกว่าไม่ต้องไปเอาคนดังหรอกนะครับเออ อะไรประมาณนี้ นะครับโอเคครับเราไปฟังเสียงทนายรัชพลกันดูครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบดันขึ้นฟีดจากการ
ตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวมานะครับว่าลุงพลเนี่ยจะเปลี่ยนทนายในการทำคดีของน้องชมพู่ ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะชี้แจงสักนิดนึงนะครับ คือมีกระแสส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์ว่าเอ๊ะใช่ทนายรัชพลหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับประเด็นแรกเนี่ยผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากป้าแตนอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถามว่าใช่ทนายรัชพลหรือเปล่าผมก็แจ้งมาตรงนี้นะครับว่าผมยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาเลย แล้วก็ลุงพลป้าแตนเนี่ยรู้จักผมอยู่แล้วแล้วก็เคยมีเบอร์กันอยู่นะครับ ถ้าจะติดต่อมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะยังไม่มีการติดต่อมานะครับ ก็เข้าใจตรงกันนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยที่ เอฟ ซี นะครับถามกันมาเยอะนะครับบอกว่าให้ผมไปช่วยลุงพลหน่อยนะครับให้ผมไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมต้องบอกนะว่า ผมเนี่ยนะครับถ้าจะให้ไปช่วยลุงพลเนี่ยแล้วถ้าผมไปช่วยแล้วถ้าเขาไม่ให้ช่วยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันถ้าให้ผมไปเสนอตัวไปช่วยเนี่ยผมต้องบอกนะว่ามันดูไม่เหมาะสมนะครับมันดูไม่เหมาะสมที่จะให้ผมไปช่วยนะครับคือผมกับลุงพลป้าแตนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับรู้จักกันอยู่แล้วถ้า เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมันสามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าผมไม่รู้จักกันเลยเนี่ยนะครับแล้วผมไปเสนอตัวว่าไปแนะนำตัวเนี่ยว่าเออผมเป็นทนายนะลุงพลมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยโอเคนั้นน่ะผมว่ามันก็เข้าท่าอยู่นะครับแต่นี่เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับถ้าเกิดว่า จะให้ผมไปเสนอตัวไปช่วยอะไรอีกนะครับเขารู้จักกันอยู่แล้วถ้าเขาอยากให้ผมช่วยเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเออจะให้ผมไปเสนอตัวว่าให้ผมช่วยอะไรไหมมันมันดูไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มันไม่เหมาะสมอ่ะนะเพราะฉะนั้นก็คงคงผมคงไม่ทำอย่างนั้นมันแล้วเขาจะรู้สึกอึดอัดมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าผมไปเอ้ยลุงให้ผมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันผมว่ามันเขาอึดอัดอะนะครับผมก็ไม่อยากไปให้เขารู้สึกอึดอัดใจแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะนะถ้าไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยผมไปยื่นนามบัตรบอกลุงพลผมรับทำนะอะไรเงี้ยโอเคมันได้นะมันก็เข้าท่าอยู่นะครับเหมือนตอนอ่ะตอนใหม่ๆที่ผมรู้จักกับลุงพลเนี่ยผมก็ไปแนะนำตัวนะครับว่าเออผมก็เป็นทนายนะถ้าจะให้ช่วยอะไรก็ส่วนเขาจะจ้างไม่จ้างมันอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นงานเป็นเป็นการทำมาหากินของทนายนะครับไปไปแนะนำตัวให้ให้คนที่เขาเดือดร้อนเออเผื่อเขาจะจ้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคือจะให้นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำมาหากินเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีการมาติดต่อมาเนี่ยครับต้องถามว่า เออคือโดยหลักทั่วไปเนี่ยทนายเนี่ยไม่มีใครทำคดีแล้วอยากแพ้หรอกนะครับยิ่งคดีดังๆอย่างเงี้ยนะคดีน้องชมพู่เนี่ยผลออกมายังไงเนี่ยโอ้โหสื่อออกกันทุกช่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วแพ้เนี่ยมันน่าแหกนะครับแล้วก็เสียชื่อเสียงเพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วแพ้คดีไม่มีใครอยากทำหรอกนะครับแล้วก็คดีนี้มันเป็นคดีดังนะครับอย่างคดีนรินทร์เชื้อคมตาที่โดนคดีอนาจารที่กกอกก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมดูแล้วผมดูแล้วผมมั่นใจเลยว่าชนะแน่นอนแล้วมันก็ชนะจริงๆถึงแม้ว่าจะมีพลิกไปบ้างในชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ชนะเพราะผมดูแล้วว่าเออมันทำแล้วมันชนะนะครับผมก็รับนะฮะโดยที่ คิดตังค์แต่ต้องบอกนะตั้งแต่ทำคดีมานี่ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะครับจากพี่นรินทร์เนี่ยนะครับเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าในคดีของน้องชมพู่เนี่ยทนายคนต่อไปที่เขาจะทำคดีเนี่ยเขาก็ต้องดูแล้วแหละนะว่าทำแล้วแพ้หรือชนะเพราะว่าถ้าทำแล้วชนะเนี่ยอยากทำเพราะว่ามันดังมันสร้างชื่อเสียงแล้วก็มันส่งผลต่อเครดิตของเขาในการที่จะมีลูกความมาจ้างงานในอนาคตแต่ถ้าทำแล้วแพ้เนี่ยนะครับโอ้โหมัน ชื่อเสียงมันป่นปี้นะครับเพราะฉะนั้นทนายที่เขาจะรับงานผมก็ไม่รู้นะก็เขามีลุงพลป้าแตนน่าจะมีผู้ใหญ่แนะนำอยู่เห็นผมดู ทราบข่าวมาคร่าวๆแล้วกันไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย ก็แล้วแต่ต่อไปนะครับมันมีคนเนี่ยพยายามผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะมาเสียดสีว่าเฮ้ยทนายรัชพลเนี่ยเข้าไปรู้จักกับลุงพลป้าแตนตั้งแต่แรกไว้แต่เขาไม่จ้างอะไรทำนองเนี่ยนะครับเหมือนมาล้อเลียนเหมือนมาเสียดสีเนี่ยผมต้องบอกนะคุณเนี่ยต้องไปเปิดโลกให้กว้างสักนิดนึงนะครับคุณคุณนะทนายในประเทศเนี่ยมีตั้งหลายหมื่นคนนะครับแล้วคนทั้งประเทศไทยเนี่ยมีมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยห้าสิบกว่าล้านคนมั้งนะครับจะให้ทุกคนมาจ้างผมคนเดียวอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณไปดูคนที่เขาต้องการทนายนะครับมีเป็นล้านนะครับแล้วทนายก็มีเป็นหมื่นคุณจะให้คนทั้งประเทศมารุมจ้างผมคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนเนี่ยนะครับ คือถ้าอยากจะล้อเลียนเนี่ยคุณไปดูโลกกว้างซะก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับโลกใบนี้เนี่ยนะครับคนมีที่เขาต้องใช้ทนายกี่คนนะครับแล้วทนายเก่งๆกว่าผมก็มีเยอะแยะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทนายเนี่ยนะครับจะให้คน เป็นล้านคนมารุมจ้างผมมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าจะไปบังคับให้ลุงพลป้าแตนเนี่ยมาจ้างผมคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะลุงพลป้าแตนเขาก็รู้จักคนรู้จักทนายเยอะแยะรู้จักผู้ใหญ่ที่เขาจะแนะนำทนายเยอะแยะแล้วอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมต้องบอกนะว่าลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยนะครับหรือว่าเขาจะมาจ้างผมหรือไม่จ้างเนี่ยผมไม่ได้เดือดร้อน ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่กับค่าจ้างจากลุงพลป้าแตนนะครับเพราะฉะนั้นลุงพลป้าแตนไม่จ้างผมเนี่ยผมไม่ได้เดือดร้อนนะแล้วก็ลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอีกผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับในคดีเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะมาเสียดสีเนี่ยคุณก็ไปเปิดโลกให้กว้างหน่อยยังไม่ใช่อยู่แต่ในกะลาว่า ผมไปเสนอตัวคนแรกแล้วจะต้องลุงพลจะต้องจ้างผมมันไม่จำเป็นอะนะไม่มีกฎหมายไม่มีข้อบังคับอะไรเลยที่จะบอกว่าเมื่อคุณไปเสนอตัวคนแรกแล้วเขาจะต้องจ้างคุณนะครับการที่จะมีการว่าจ้างเนี่ยเอาค่าทนาย มันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับแนวทางการดำเนินคดีเนี่ยไปบอกว่าเดินตามหมาขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าลุงพลให้ผมทำคดีอย่างนั้นเนี่ยเอ่อมันจะคุยกันได้หรือเปล่านะครับมันมีหลายปัจจัยนะที่จะจ้างไม่จ้างทนายนะครับ แล้วลุงพลติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยผมบอกเลยไม่ได้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับผมเลยแต่ว่าถ้าผมเป็นคนทำคดีเนี่ยแล้วลุงพลติดคุกเนี่ยอันเนี้ยผมมาเดือดร้อนนะครับเพราะว่าไปทำให้เขาติดคุกแล้วก็เสียชื่อเสียงตัวผมเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีคนมาพยายามจะมาเสียดสีว่าคุณลุงพลเนี่ยไม่จ้างผมนะครับคุณไปเปิดโลกให้กว้างสักนิดนึงนะครับไปดูโลกใบนี้เขามีคนที่ต้องการทนายกี่คนแล้วทนายเขามีกี่คนนะครับมันต้องมาแมทกันกับผมคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะฝากถึง ลุงพลป้าแตนนะครับว่าถ้าจะจ้างทนายอยากได้ทนายเก่งๆนะหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงนะครับทนายเก่งๆไม่มีชื่อเสียงเยอะแยะนะครับผมแนะนำว่า คุณสมบัติของทนายความที่เก่งนะครับอ่าหนึ่งเลยจบเกียรตินิยมนะครับจบเกียรตินิยมจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยหรูหราเลยนะครับถ้าเมืองไทยก็ต้องจุฬาธรรมศาสตร์รามคำแหงก็ว่ากันไปนะครับหรือที่ไหนก็ว่ากันไปแต่ผมแนะนำอ่ะนะจุฬาธรรมศาสตร์นะครับที่ผมแนะนำนะประเด็นที่สองจบโทเมืองนอกนะครับจบโทอังกฤษโทอเมริกานะครับถ้าได้ทนายอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่ามีความรู้ความสามารถแล้วก็เก่งแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็ขอชี้แจงในเรื่องของทนายความของลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับผมไม่รู้นะว่าจะมีการจ้างใหม่หรือไม่จ้างใหม่อย่างไรก็ตามก็ยังไงทุกวันเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วลุงพลจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมนะครับ